กราบสบบาวัสดีเหล่าสวัสดีทุกคนเด้อเนาะยินดะีตอนทับทุกคนเข้าสู่ซ่องอาร์มาพนะีเคฟีชแนเนาะเหมือนนี้กลับพบกับไปคาวันเนาะเหมือนนี้เห่ามาซอกป่ากันเด้อทุกคนวันนี้เห่กากํกนนาลังเอาตัวดว่วงสายอยู่คอเบ็ดอยู่เอาสมาตกเบ็ดเนาะเพราะว่าน้ำห้วยบนนี้มันได้ยินสาบ,บันคันว่ามีป่าลายนะเนาะเหาก็เลยสะมาตกเบ็ดเบิงคันวาบนได้ก็ เดี๋ยวเฮาสิไปเอาซ่อนปลาไปเอาปลาน้อยก็ได้นะแล้ตอนนี้เฮาสิตกเอาปลาใหญ่ก่อนเนาะเพราะว่าปลาใหญ่นี่มันมักแล่นตามเครื่องกลางน้ําเนาะมันสิบ่อยู่บ่อนที่เฮาสามารถเอาซ่อนปลาเอาได้นะนี่แล้วแล้วตอนนี้เฮาสิตกเบ็ดกันก่อนเดี๋ยวต้องมาลุ้นนํากันว่าสิได้จักโตเด้อคเล็กอันนั้นบ่ได้ใส่ โอเคนะทุกคนตอนนี้เขาจะมาลองใส่กันเลยเด้อขอเบ็ดของข้าวของประมาณนี้เดี๋ยวใส่บังต้องมารลุนวัตชิด้ยบอเนานะอุย้ยต้องมิดมิดเด้อ แล้วอูหูง่ายสุดตัวนี้ตัวน้อยโอ้เห็นบ่ได้แล้วทุกคนตั้มอยู่เลยตั้มอยู่ของเฮาเลยเดี๋ยวเบิ่งอีกทัวหนึ่งด้วโอ้ง่ายง่ายเนาะอืมง่ายสุดเลยเอาใส่ทงนี่อ่ะปีไว้ปอืมง่ายสุดเลยทุกคนได้เลยได้เซยเลยแป๊บเดียวเปิดอย่างงี้ครัเปิดทง เปิดทงใส่ทงอันนี้เฮาบ่เปลี่ยนเธอก็ได้เนะเเาะ<ป>โอ้มันกโอ,อยู่นี่อเอาะสายไว้แล้วเนาะอืมใสาไ,ไว้แบบนี้เลยเวลามันกันมันจะกระดิกกระดิกกระดิกนะเนาะแล้วเขาก็ดึงขึ้นปึ้ม,มดได้เลยเขาต,ออต้องอยู่มิดมิดตรงอยู่มิดมิดเดี๋ยวปลาจะมีมด กินนิดเด้วเออเกือบมันลุดมเกือบมันลุดลากไปเลยทุกคนค่อนข้างไวปาบี้ยนเลยอยู่นี่มาทาลุ่มเด้อสิได้อีกเนี่ยเอ้าได้ค้นใหม่ไปก้อนใหม่ไปก้อนยาไหมยังโอ้ค่อนข้างมีหลายเด้อทุกคนมีหลายแห้ง ก็นาเชือว่าน้ำพุ่ยแบบนี้น้ำพุ่ยน้อยๆแบบนี้มันที่มีตาลายตอนนี้นะเพื่อนเลยโยนเตปุ๊บมาปับ๊บทำเหมืงเด้อบางทีเขาเฮ็ดให้พวกเขาตกใจเนาะต้องค่อยๆบ่แม่น,นบ่มมาละ เดี <S <S ๋ยวเดี๋ยวของเฮาแป้งก่อนแป้งก่อนเพราะว่าครบเส็จของมันก็คืออันนี้มันๆเด้อมาๆๆมันๆ น่าจะไม่กินหรอกอ๋อใหญ่เลยทุกคนเบิ้งเบิ้งใส่ฟ้ามือเบิ้งนี่โอ้ายตัวใหญ่ตัวใหญ่ง่ายนิดเดียวโอ้ง่ายง่ายเลยเนาะมีปลาหลายชิ้นเลยยันมันลุกเดี๋ยวนี้เขาสิแก่ออกก่อนโอ้คือง่ายเถอะข้าวฟรองมะมือนี้สิได้กินหมดปลาเนี่ยปลาแบบซาใจเลยอ๋อตัวนี้กินเปลือยหมดเลยโอ้ได้ใส่ตู้ใหม่แล้วเนาะ อันนี้มันบูนมเป็นหนาใหญ่เดอทยกคนเป็นนํำห้อยน้อยๆเนาะแต่ว่ามันมีเป็นบ่อนหนําลึกกนิดนึงแบบนี้เดีย๋ยวลองใส่อีกบางเทอมันเซถึอกอืมตัวหน่อยมากมาก,กิประหยัดประหยัดดีกันหน้อยหน่ <laughs> ลายแหงทุกคนสองตัวละเด,อด้อเนาะทาเบิ้งทาบเบิ้ง นี่นี่นี่ึกละมันมักไปกก<อ>เสือ่องเลยทุกคน,กคนได้ง่ายสุดเลยสามตัวสามเหรอเด้อตัวนี้ตัวที่สามแล้วปลาง่ายพอดีแซมเนาะปลาแบบนี้แซมด,ด้ยวยทุกคนเนาะสามตัวนี้ถ้าเหาเอาซ่อนปลาเฮ็ดนี่มันอันนั้นทุกคน<ร>มันแบบเดี๋ยวตัวน้นอยๆมันยังก็เข้ามาแล้วก็เฮ็ดให้ปลาตื่นตกใจหมดแล้วก็ บอลนี่ก็สิจับได้แต่ประมาณโตสองตัวนี่แหละแต่ว่าเขาเห็ดแบบนี้เนี่เขาค่อยๆเห็ดนี้จับได้หลายตัวเป็นฟูงกับเดะเถื่อจับเอาเถือกตัวเถือโตัวเนาะเขาบุตกใจอันนี้เหยื่อของเขาคือเป็นตู้ด่วงด่วงไม้ไผ่ายเนาะเอามาเป็นไปตัดมาเอามาไปตัดมาเขาก็เอามาหน่อยหนึ่งมาตุกปลากระไดทางได้กินทั้งตู้ด่วงได้กินทางปลาเลยเอามาหน่อยเดียวสิบสิบกได้เอาหมด อันนี้มาหล่อ่อเพชรวางจริงๆตู้ดวงตัวหนึ่งคือตู้ดวงนี่ตัวหนึ่งเนาะตัวหนึ่งเอาไปใส่ใดปลาสองสามตัวเลยเนาะอือสามสี่ตัวละคุ้มค่าสุดเลยสามสี่ตู้พอกินครับหนึ่งอือตัวหนึ่ง <c oughs> ตัวหนึ่งใดปลาสามสี่ตัวก็ถือว่าคุ้มค่าแหละได้ทุกคนพอกินครับหนึ่งเลยดิบคุมบค้มค่นนนี่ัมกิดเลา น้ำมันติดขายขึ้ขนแเขาต้องให้ไท้นำมันพุตน้องมามัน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 น้องไอ้มันมันพี่น้อง คือตอนนี้เราน่าจะให้ปลาตกใจเนาะเราต้องท่าหน่อยนึงอ้าวกัดอยู่เด้มกี่มันลุดคือสีลุดกัดเว่ยหมดหรอมันยังบุกกัด

ต like ัวใหญ่ย <RS 1> ังบ่มากินตัวหน่อยกินหมดก่อนทุกคนตัวใหญ่ยังบ่มาแต่ว่าปลาชูตัวหน่อยมันมักมากินหมดก่อนเนาะก็คือตอนนี้เขาก็ตกมา ปลาถึงแล้วบีใจก่อนก็คือตอนนี้เ oh. ขกาก็ต้องมาได้สักพักแล้วเนาะต้องง่ายๆวอายัางบบทันบทคำถึกก่อนเลยถึกปึ๊กปึ๊ปึ๊เลยอือนี่อ้ยความใหญ่ให้เบิ้งสัดๆดูคือว่าใหญ่เท่มันมันเด้งเห็นบ่ตัวเห็นปลาแบบปลาขาวใหญ่แหงง่ายๆแบบนี้ทุกคน วิธีหาก,กินของเขาเนาะเดี๋ยวตกบันนี้อีกจักหน่อยนึงก่อนเ,<ล>เดี๋ยวค่อยทานก,กินไปเฮ็ดของกินเดี๋ยวนี้ก็หิวข้าวแล้วทุกคนทองหองแล้วมันแค่ก่อนเดียวให้เดี๋ยวค่อยสิตกปลาท่าแล้วก็ให้อากินหน่อยเฮ็ดข้าวเนาะเนี่ยของเขากล้วยมดทุกคน เดี๋ยวค่อยมาให้เบิ้งผลงานกันเด้อจักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อนรออดใจท่าแป๊บเดี๋ยวสีได้เห็นผลงานอโอเคใสไปเลยเต็มแต่น้ำมันของตูวด,ด้วง bắt chuốt lái bắt chuốt nhoi nhoi, bạn nhẽng nhẽng mắc còn nào tất cả, đuầy mốt lấy, bên đấy nàyตลอด tiễn mà tiễn mà, nhẽng đai luôn, tay đứt nhè này, เดดหอนเดี๋ยวคอยให้เบึง้งผลงานเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนถึกแล้วถึอ <c oughs> แล้วถ <c oughs> ึกอยู่แล้วตัวน้อยตัวนี้นะตัวน้อย <c oughs> ว้าว โอเคตอนนี้ให้อากินหน่อยปเป็นเ็ดอาหารตนนัวเ้อร์เนบอกอากินน้อยเป็นคนเฮ็ดหลักการขาคำวันไทยเด้อเนียบข,ของเขาเลมหมดเลยสายบันไดแล้วเดี๋ยวนี้ซิไปพักเห็ดของกินแล้วเขาิกลางไว้แบบนี้หละทุกคนยวม,มันมาถือเองอ กดลงกับเข้าใส่ไว้ด้วงตัวหนึ่งพอกินกับหนึ่งอือ <c oughs> นตัวนึงได้ปลาสีหาตูคนทุกคนแล้วตึงแล้วนี่ค่อนข้างไวโอ้ตกตกปลาพันเป็นบอปลากางรึเป่านะถือปลากางทุกคนใส่ปุ๊กถึกปั๊ดเลยบนหน้าเสือเลยโอ้ใส่ปุ๊กถึกปั๊ดเลยอารูคือว่าคข้งไวคือว่าคักแถะโอ้คุ้มคาอยู่ทุกคน เอายน์ลงไปปุ๊บถึกปั๊บปั๊บท่ <c oughs> ใส่ปุ๊บถึกปั๊บแบบนี้โอ้มวนมือก็สินังเฮ็ดอยู่นี่เลย <c oughs> โอเคเอ,อ,อาปลากันหิวข้าวแล้วมาซิวหน่อยๆโคตรลายเลยสามสามประมันนิ้วก้อยถึกแล้ว คีอเราบอกไอ้มอคมไหม่มันลุดทุกคนมันลุดไม่ถึกไปถึกใหม่แล้วก็ลุดมุมอันนี้ได้แล้วคือปลา,าลายแห้งโอเคเดี๋ยวคอยให้มาเบิ้งผลงานเนาะตอนนี้เอาปลาไหลก่อนโอเคแนละ้วทุกคนตอนนี้เอาออกมาแล้ว ตอนนี้หาวซีให้ทุกคนมาเบิ้งผลงานกันใช,กใช่ทุกคนมาเบิ้งผลงานกันเดอ้อมานี่โอ้หลายอะหลายอนะนี่ปลาปลากังปลากังนี้ปลากังนี้ปลากังนี้ปลากั้งนี้ปลากังนี้อ้จับบ่ได้เลยจับบ่ได้เปจับเสร็้วเจับไหมเดี๋ยวิ่มไหม อ้าวลายแหงวูนยังบถกะลับแชงกินข้าวสวยแล้วแล้วก็จึงซอกไปอีกอันนี้ตัวเนี้ยตัวในี้มีสองสามตัวนับิึงตอนซวยนี่ได้จากโตนับิึงก่อนประกางนี้แหละ ไดลลายทุกคนมีเต่ปลาใหญ่เลยปลากังปลากังมีจักโตบหปลากังมีสองสี่หกตัวหกตแล้วก็มีปลาพันตัวนี้ใหญ่ตัวหนึ่งเมื่อกี้อีกตัวหนึ่งมันรุดไปน้องใหญ่กว่านี้อีกปลาพันเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกมันรุดไปตัวหนึ่ง นี่แล้วก็ส่วนลายเป็นแต่ป่าสีขาวหมดเนานะเป็นปลาน้ำาของหรือว่าเอาอันน่าจะเป็นบุ๊มแมงกรสงดากับบุมแมเป็นปลาน้ำาของนี่แหละทุกคนมันปลายังบุ้งหูเลยอันนี้เนาะน่าจะเป็นพวกปลาน้ำาของนี่แหละน,น,นี่ นั 30, 30, สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสองสามสี่สานหกเจ็ดสิบแปดเก้าสอเอ็ดสองสสหเปดกาสเพาะปลาสีข่าเนี่ยเนาะะประมาณสาสิไปตัวแล้วก็มีปลาพันตัวหนึ่งแล้วก็น,นี้สองสี่หมีหตัวกัประมาณสี่ิบไปตัวเดี๋ยวต้อนซุวยก็บซอกอีกเนาะอืมได้หลายแห่อือ อ็กินเยอะตอนนี้เหาซีห่อใบตองก่อนเพราะว่าปลาตัวนี้เหาซีบ้เฮ็ดกินเนาะเหาซีมกเฮ็ดไม่อย่างกินเนาะอาหารสวยเนี่ยเพราะว่าใบส้มก็บนวันเก็บมาแล้วก็แถวนี้บ่มีใบส้มอยู่ทุกคนแล้วก็ขี้คันเฮ็ดกินไฟกันรุกยากอืมหาซีห่อกระบั้นเนาะตัวนี้เนาะอันหนึ่งหากินข้าวแล้วเราก็ซอกไปอีกเนาะครับตอนนี้ผู้ซื้อว่าฝนก็กำลังซีตก ปอกก่อนปอกแจกมัดก,ก่อน,นง่ายๆหาอยู่หากินแบบบ้านๆเนาะเข้ามาได้ประมาณสามสี่โมงแล้วเนะาะออกมาตอนเก้าโมงเก้าโมงเศร้า อันตัวนี้นี่เดี๋ยวใส่ทงของอากินหน่อยเนาะตอนนี้เฮาซีเอาเฮดอันฮูนูนี่มกกินเนาะทุกคนเนาะถ้าไปยักเบิ่งก็สามารถไปที่ตามเบิ่งใน่องอาร์กิ้นยน่อยแนลได้เด้อเนาะตอนนี้่องอาร์กิ้น c h a n n e แนลกำลังกำลังเฮดอยู่ยังบ่พันกดเถื่อเนาะ สามารถเข้าไปกดติดตามให้กำลังใจกิ๊นน้อยไดเดอโอเคแล้วทุกคนสามรับคลิปนี้ก็ซิมีประมาณนี้เนาะถ้าใครมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซองอาร์มาพีเก็บเ็ชแนลเฮดคลิปออกมาเรื่อยๆเนาะล้ะก็อีกอย่างบลงคลิปบลตอตเนื่องนะทุกคนเนาะเพราะว่าส่วนยางมันยังก็มันก็ค่อนข้างตึ้แล้วก็ได้ไปเสียหญ้ามันยังแล้วก็บางทีถ้ามีกะ พยายามซีไทยให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะไปสวนยางไปเฮ็ดของกินมีอย่างนอซีซอกอาหารมีอย่างให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นกันนะซีซีอัปเดตอีกการเคลื่อนไหวของเราสองข้อน,นี้นะให้ทุกคนได้คู่กันเนะาะเจอกันในคลิปหน้าด้ทุกคนเด้อบาย bye bye.